หยก
เดี๋ยว
ทำกันแบบนี้ได้ยังไง นี่มันบ้านเดียวนะ
ก็ ทำไงได้ล่ะเดี๋ยว คนมันเหงานี่
โยก
เฮ้ย อย่ามายุ่งกับเมียฉันนะเว้ย
เมียแกที่ไหนเมียฉันต่างหาก
นี่เมียแกเหรอ ถามผู้หญิงเขาก่อนไหมว่าเขาเลือกใคร
โยก
หยกเลือกพี่แบ๊กค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว เราเลิกกันเถอะ พี่แบ๊กเขามีอนาคต ส่วนเดี่ยว ไม่มีอะไรสักอย่าง ขืนเขาอยู่กับเดี่ยวไป ก็ไม่มีอะไรก้าวหน้า เขาอยู่กับพี่แบ๊กดีกว่าชีวิตเจริญรุ่งเรืองกว่าเยอะ
เข้าใจแล้วเนาะ
ไปกันเถอะค่ะพี่แบ๊กอยู่ตรงนี้นานๆหยกหายใจไม่ออก
ไปจ้ะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรนะเดียว คนดีๆยังมีอีกเยอะ อย่าไปให้ค่าคนพวกนั้นเลย
ฮะ อะไรนะคะ ยังไม่ออกกันอีกเหรอ เอาก็รีบไปแสดงความยินดีกับพี่ชายคนเก่งที่ได้เป็นถึงผู้จัดการบริษัท CVM นะสิคะ อ่าไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวฝนไปรอที่บริษัทนะคะ ค่ะค่ะ งั้นเจอกันนะคะ
ไง ยังไม่หายอกหักอีกเหรอ เข้มแข็งหน่อยสิ เป็นทอทหารต้องอดทนนะ
อืม ฉันไม่ได้เป็นไรแล้ว
จ้า เชื่อแล้วจ้า ไปไปรีบขึ้นรถเดี๋ยวสาย
กระเป๋าฉัน
เออ ฉันขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ
เธอลองพูดขอโทษใหม่สิ
คะ
ฉันบอกให้เธอขอโทษใหม่
ฉันขอโทษค่ะ
แล้วทีนี้ก็ถ่างตาดูว่ากระเป๋าฉันหายเปื้อนไหม
อะไรของคุณคะเนี่ย คุณเป็นคนเดินมาชนฉันด้วยซ้ำ มาพูดจาแดกดันกันแบบนี้ได้ยังไง
เอ๊ะนี่เธอเป็นใครเนี่ยถึงกล้ามาเถียงฉัน รู้ไหมว่าพี่ชายฉันเป็นใคร
ฉันก็เป็นฉันนี่แหละค่ะ แล้วพี่ชายคุณจะเป็นใคร ฉันก็ไม่สนด้วย
ว้าใจเย็น อย่ามีเรื่องกันเลย
หืมทำปากดีไปเถอะถ้าเธอรู้ว่าพี่ชายของฉันเป็นใคร เธอจะอึ้งจนพูดไม่ออกเลยล่ะ
คุณก็บอกฉันมาสักทีสิคะ ว่าพี่ชายคุณเป็นใคร ฉันยืนรอนานแล้วเนี่ย
น้องฝน ยังไม่เข้าบริษัทอีกเหรอ
นี่ไงพี่ชายฉันมาแล้ว
เดี๋ยว
หยก หยกมาทำอะไรที่นี่
หยกก็พาสามีมารับตำแหน่งผู้จัดการคนใหม่ของบริษัท ซี เอ็ม ยังไงล่ะ
ผู้จัดการ
ผู้จัดการ
ใช่ พอรู้ว่าฉันจะได้เป็นผู้จัดการ ก็อึ้งไปเลยเหรอ แล้วนี่แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย มารับจ็อบหาค่ารถกลับค่ายเหรอ แล้วได้ค่ารถหรือยังล่ะ ถ้ายังไม่ได้นะ มานี่ นี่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  มาเช็ดรองเท้าให้ฉันนี่ เดี๋ยวฉันให้ทิป
หืมคุณ มันจะดูถูกเกินไปแล้วนะ
หยุดเลยนะเดี่ยว ถ้าเดี่ยวทำอะไรพี่แบ็คเดี่ยวโดนเอาผิดทางวินัยแน่
ไงเอาไงล่ะ ไม่สู้ก็เสียศักดิ์ศรีแต่ถ้าสู้ก็โดนทำโทษ
คนที่จะโดนทำโทษ มันไม่ใช่เดี่ยวหรอกค่ะ แต่น่าจะเป็นพวกคุณมากกว่า
หืมนี่แกยอกย้อนฉันอีกแล้วนะ พี่แบ๊กคะจัดการยายนี่ให้หน่อยสิคะหลายรอบละ
ได้สิ เด็กผู้หญิงคนแก่ พี่ถนัดอยู่แล้ว
ก็ลองดูสิ ถ้าคุณทำฉัน คุณจะต้องเสียใจ
เสียใจ ฉันต้องเสียใจเรื่องอะไร
ก็ฉันจะบอกพ่อฉัน
บอกพ่อ
จะไปบอกพ่อ เธออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย มีปัญหาก็ยังต้องฟ้องพ่ออยู่อีกเหรอ
ถ้าฉันบอกว่าพ่อของฉัน เป็นประธานบริษัท CVM พวกเธอยังจะหัวเราะกันออกอยู่ไหม
เพอเจอพูดอะไรของเธอไปเรื่อย
ใช่ อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น
งั้นรอดูเลยค่ะ เดี๋ยวรอคุณเลขาเขาประสานงานแป๊บหนึ่งนะคะ
มันจะเกินไปแล้วนะ ถ้าไม่จริงก็อย่าพูดดีกว่า หัวหน้า ฮัลโหลครับหัวหน้า สวัสดีครับหัวหน้า อะไรนะครับ ลูกสาวท่านประธานไม่พอใจกับพฤติกรรมของผม ผมเลยไม่ได้รับตำแหน่งผู้จัดการแล้วเหรอครับหัวหน้า เรื่องจริงเหรอครับหัวหน้า หัวหน้า หัวหน้าตอบผมก่อนสิครับหัวหน้า หัวหน้า
ทีนี้เชื่อฉันได้หรือยังล่ะคะ
นี่เธอ เป็นลูกสาวของท่านประธานจริงเหรอเนี่ย
พี่แบ๊กเอายังไงอะ
เราไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เดี๋ยว แฟนเก่าที่คุณดูถูกนักดูถูกหนา เขามีหุ้นอยู่ในบริษัทของฉัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เดียว คือว่าเขาขอโทษนะที่เคยทำแบบนั้นกับเดียวอะเรากลับมาคบ
ไม่ มันจะไม่มีวันนั้นละหยก มันไม่มีอะไรน่าเสียใจ ไปกว่าโดนคนที่เราไว้ใจที่สุดหักหลัง และเดี่ยว จะไม่ย้อนกลับไปหาอะไรที่ทำให้เดี่ยวเสียใจอีก ขอตัวนะ ไปเถอะวะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคิดดีๆก่อนสิ เขาขอโทษจริงๆนะ เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษจริงๆนะเดี๋ยว
โอ๊ย แล้วเราจะยังไงกันต่อดีล่ะเนี่ยเพราะพี่เลยพี่แบ๊กพี่ไม่น่าไปหาเรื่องเขาเลยอะ
ใช่ พี่ไม่ได้เป็นผู้จัดการแบบนี้ แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายหนี้เขาล่ะ
มันก็เป็นเพราะพวกเธอสองคนด้วยนั่นแหละ ไม่ยอมห้ามฉันเลย
แล้วพี่จะมาโทษหนูได้ยังไงเนี่ย
อะไรอะพี่ตำแหน่งก็ไม่ได้เงินก็ไม่มีจะเอาตังค์ไหนไปจ่ายค่าบ้านเนี่ยโอ้ยไม่เครียดเว้ย
โอ๊ย โอ๊ย อะไรเนี่ย เอ๊ะทำไมวายยังไม่มานะ งั้น ฉันขอกินก่อนแล้วกันนะ
เอ้าวามาแล้วเหรอ
ทำไมวันนี้ห่อข้าวมากินด้วยล่ะ
เออ นั่นน่ะสิ ปกติก็ไม่เคยเห็นแกห่อมาเลย
เออคือว่า พ่อฉันป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลน่ะ เงินเก็บที่มีก็ต้องเอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลพ่อ ช่วงนี้ก็เลยต้องประหยัด ก็เลยห่อข้าวมากินนั่นแหละ
ฉันขอโทษนะวาที่ถาม
เฮ้ย ไม่เป็นไร ฉันไม่ได้ซีเรียส
แต่ถ้ามีอะไรให้พวกฉันช่วยก็บอกได้เลยนะ พวกฉันยินดี
อืม ขอบใจพวกแกมากนะ
สวัสดีจ้าทุกคน แหม อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะ
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ
ว่าแต่งานทุกคนเหลืออีกเยอะไหมเนี่ย
ก็เหลือไม่เยอะนะคะผู้จัดการ มีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีงานที่ฝ่ายผลิตมันมีปัญหาน่ะ แล้วก็ขาดคนช่วยอยู่ด้วย ถ้างานของพวกเธอเสร็จแล้ว ฉันฝากไปช่วยทางนั้นหน่อยนะ
ได้ค่ะผู้จัดการ
เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วพวกเราจะรีบไปนะคะ
ขอบใจมากนะ
อืมงานพวกเราเหลือแค่นี้เอง งั้นเราไปช่วยทางนู้นก่อนก็ได้เนอะ
อืม ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
อืม งั้นเราไปกันเลยไหม
ไป
ไป
อืมอร่อยมากเลย
โอเคจ้า ถ้ามีอะไรก็บอกพี่เลยนะ อ้าวฝน มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เออ ฝนมากินน้ำนะคะผู้จัดการ
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยทำไมเค้กฉันเหลือแค่นี้แล้วเนี่ย ต้องมีใครแอบกินไปแน่ๆเลย ฝนก็เห็นใครเดินผ่านมาแถวนี้บ้างหรือเปล่า
เออ หนูเห็นค่ะ หนูเห็นบีมหยกวาเขาเดินผ่านมาทางนี้ค่ะสามคนนั้นต้องแอบกินเค้กของผู้จัดการไปแน่ๆเพราะหนูเดินมากินน้ำก็เห็นเค้กเหลือเท่านี้แล้วค่ะ เออ มีอะไรหรือเปล่าคะผู้จัดการ
เธอแน่ใจนะว่าเป็นสามคนนั้นจริงๆ
ก็ใช่นะสิคะผู้จัดการ หนูก็ไม่รู้ว่าเขากล้าทำถึงขนาดนี้ได้ยังไง แบบนี้ผู้จัดการต้องลงโทษให้ถึงที่สุดนะคะ
อืมอืมเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ค่ะค่ะ เกือบไปแล้ว
ดีนะที่งานฝั่งนั้นไม่ค่อยเยอะ
นั่นน่ะสิ
นึกว่าจะเยอะซะอีก
อืมแล้ววันนี้กินอะไรกันดีอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไหม ฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวอะ
เออก็ดีเหมือนกัน
เฮ้ย ก็ไม่ได้หกนี่ นู้นหายไปไหนอะ
อะไรวะ ตกใจอะไร
ก็ข้าวที่ฉันห่อมานะสิ หายไปหมดเลย
ฮะ หมดเลยเหรอ
ใช่
จะเป็นไปได้ยังไง
นั่นน่ะสิ พวกเราก็ไปช่วยงานฝ่ายผลิตกันหมด ใครเขาจะมาขโมยข้าวเธอ
แต่ว่ามีอยู่คนนึงนะ ที่ไม่ได้ไปช่วยงานพวกเรา
แถมอยู่ในห้องนี้ตลอดด้วย
ถ้าไม่ได้เป็นคนเอาไปอย่างน้อยก็ต้องเห็นแหละว่าใครเอาไป ลองถามดูไหม
ฝน
มีอะไรเหรอวะ
เธอเห็นใครมากินข้าวกล่องของฉันไหม ฉันวางไว้ตรงนี้ ไม่รู้ว่าใครมากินหมดเลย
อืมข้าวไข่เจียวของเธอน่ะเหรอ ฉันไม่รู้นะ ฉันไม่เห็นใครมากินของเธอเลย
เดี๋ยวนะ แล้วเธอรู้ได้ไงว่าข้าวของเราเป็นไข่เจียว
เออคือ คือว่า
หรือว่าเธอละฝนที่เป็นคนขโมยข้าววาเขากิน
ต้องใช่แน่ๆเลยมีพิรุธขนาดนี้
นี่พวกเธออย่าพูดใส่ร้ายฉันแบบนี้นะฉันไม่ได้กินสักหน่อย
ถ้าเธอไม่ได้กินแล้วใครจะกินได้ล่ะห้องนี้มีแค่พวกเราสี่คนแล้วพวกฉันสามคนก็ไปช่วยฝ่ายผลิตมีเธอแค่คนเดียวที่อยู่ที่ห้อง
แค่นั้นน่ะเหรอแค่นั้นเธอก็คิดว่าฉันเป็นคนทำแล้วเหรอ
ก็ใช่ไง
ใจเย็นก่อนบีม นี่ฝน ถ้าเธอจะกิน ฉันไม่ว่าอะไรนะ ฉันแค่อยากให้เธอบอกฉันก่อนแค่นั้นเอง
นี่เธอก็ไม่เชื่อฉันเหรอวะ
ไม่ใช่อย่างนั้น คือว่า
ไม่ต้องพูดอะไรนะ ฉันจะบอกอะไรให้นะวาว่าข้าวกล่องกระจอกกระจอกนั่นน่ะฉันไม่กินมันหรอกแต่ถ้าเธอยังไม่เชื่อฉัน ฉันก็ขอไม่พูดอะไรแล้ว
แล้วจะเอายังไงอะวะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันยังไม่ค่อยหิว ยังไม่กินก็ได้
ไม่ได้สิว่าสิ่งที่ฝนเขาทำมันไม่ถูกต้องนะ
เราจะทำยังไงได้ล่ะ พูดขนาดนั้นแล้ว เขายังไม่ฟังพวกเราเลย
ฉันรู้แล้ว ฉันรู้วิธีเอาคืนคนอย่างยายฝนแล้วแหละ
เป็นอะไรเนี่ย ลิ้นฉันเป็นอะไรเนี่ย ทำไมลิ้นฉันทำอย่างนี้ พวกเธอขำอะไรกันอะ
ก็ขำเธอนั่นแหละ
ขำฉันนี่เอบอกนะว่าพวกเธอจงใจแกล้งฉัน
ใช่
ว่า ผู้จัดการ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
เธอก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะ ว่าเธอทำอะไรลงไป
ใช่ ทั้งขนมทั้งของในตู้เย็นที่พวกฉันซื้อไว้เธอก็แอบเอาไปกินหมดอย่าคิดว่าพวกฉันไม่รู้นะ
ฉันก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้เป็นคนกินสักหน่อย
เลิกแก้ตัวสักทีเถอะฝน ทำผิดก็แค่ยอมรับผิดสิ
ผู้จัดการก็ด้วยเหรอคะ
ฉันรู้ตั้งแต่วันนั้นแล้วล่ะเพราะหลักฐานมันติดอยู่ที่ปากเธอ
ทีนี้ก็ไม่มีข้อแก้ตัวอะไรแล้วนะฝน
ที่พวกฉันทำแบบนี้น่ะก็เพราะว่าอยากจะให้แกคิดได้นั่นแหละ เพราะว่าการทำงานร่วมกัน เราควรจะมีความเกรงใจ อะไรที่ไม่ใช่ของเรา เราก็ไม่ควรหยิบไปหรือถ้าจำเป็นจริงๆก็แค่บอกกันก่อนก็เท่านั้นเอง
กลับตัวกลับใจเถอะนะฝน เปลี่ยนตัวเองตอนนี้ยังทัน
ฉันขอโทษนะพวกเธอ หนูขอโทษนะคะผู้จัดการ ขอโทษนะวา ฉันสำนึกผิดแล้ว ฉันสัญญาว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำอีก
ถ้าเธอสำนึกผิดจริง ครั้งนี้ฉันจะแค่หักเงินเดือนเธอก็แล้วกัน แต่ถ้ามีครั้งหน้า ฉันจะลงโทษเธอหนักกว่านี้แน่
ค่ะฝนเข้าใจแล้วค่ะผู้จัดการ
แล้วฉันก็ยกโทษให้เธอนะฝน ขอแค่เธอกลับตัวกลับใจไม่ทำซ้ำอีกก็พอ
อืมว่าฉันสัญญาเลย ขอบใจแกมากนะ
อืม
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน